นี่แหละคือลำดับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากตรงนี้ การฝึกอบรม เวลาเราไปสอบครั้งแรกปั๊บปรากฏว่าแหมอาจารย์บอกว่า เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อีกหน่อยนะไปอบรมเรื่องนี้มาไปอบรมเรื่อง post tension มายกตัวอย่างเนี้ย นั่นหมายความว่าเราจะต้องสอบกลับมาแก้ตัวแล้วและเขาก็จะถามเราเรื่อง post tension แน่ๆแต่เขาก็จะมีอาจารย์เขาก็จะถามเรื่องอื่นด้วยนะไม่ใช่ แต่โดยทั่วไปก็จะเน้นที่เราไปอบรม โดยทั่วไป ทีนี้ถ้าเราไปอบรมมาแล้วเรายังตอบไม่ได้นี่อาจารย์ก็มองเห็นแล้วเอ้ยไปอบรมก็เท่านั้นอย่างเงี้ยก็ตกถูกไหมครับอันนี้เป็นธรรมดาเป็นเรื่องที่เป็นแฟกต์อะนะครับ แต่อยากจะให้ทุกท่านดูอย่างนี้ครับเวลาท่านสอบแล้วถ้ารอบแรกปรากฏว่าท่านได้รับแอดไซน์ให้ไป อบรม ขอให้ท่านนึกไว้อย่างหนึ่งว่าวิชาที่ไปอบรมนั้นต้องมี พี ดี ยู ตั้งแต่สิบแปดหน่วยขึ้นไปนะครับ นะครับตั้งแต่สิบแปดหน่วยขึ้นไปเพราะฉะนั้นท่านต้องไปอบรมใน องค์กรแม่ข่ายของสภาวิศวกร นะครับซึ่งองค์กรแม่ข่ายของสภาวิศวกรนั้นก็ทำมาตั้งแต่สมัยกรรมการสภาวิศวกรในยุคก่อนๆก็ทำมาทำได้ดีอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกรรมการในยุคเก่าๆที่ก็ทำไว้หลักเกณฑ์ แต่ถ้าไม่เป็นองค์กรแม่ข่ายจะไม่มี พี ดี ยู แต่สิ่งที่อยากให้ทุกท่านได้เห็นเนี่ยอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า พี ดี ยู ต้องตั้งแต่สิบแปดหน่วยนะ อยากจะเล่าอย่างนี้ว่าเพราะอะไรครับเมื่อปีที่แล้ว ประมาณมกราคมกุมภาโควิดเริ่มจะมาจริงแต่ยังไม่มากก็มีบางท่านไปสอบ ปรากฏว่าสอบเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็มอบหมายให้ไปอบรม วิชาเดียวแต่บังเอิญวิชานั้นเนี่ยครับตอนนั้นยัง face to face อยู่นะครับ ยังมาอบรมกันได้อยู่ จะอบรมที่ไหนก็ได้ที่เป็นองค์กรแม่ข่ายปรากฏว่าวิชานั้นเนี่ย เก้าหน่วย ตัวเองพออบรมเสร็จก็มายื่นปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ไม่ได้ต้องสิบแปดหน่วย จริงๆไม่ใช่ความผิดของ ของผู้ที่ไปอบรมนะเป็นความผิดของกรรมการที่ดูไม่ดีหรือไม่ได้บอกเขา นะครับแต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไปอบรมเพิ่มมาอ้าวนี่เหมือนอาจารย์จะให้เพิ่มก็ไปเพิ่มอ่ะสิบแปดหน่วยโอเคนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ขอให้ดูอาจารย์ครับไม่ใช่สิบแปดหน่วย อีกอย่างหนึ่งอยากจะเรียนทุกท่านว่าเมื่อใดก็ตามที่ท่านได้รับอย่างเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันนะฮะที่ว่ามีอยู่บางท่าน ได้รับ ไปสอบครั้งแรกประมาณกุมภา ปรากฏว่า อาจารย์เขาให้อบรมหัวข้อหัวข้อหนึ่งหัวข้อนั้นไปเปิดตุลา สิบแปดหน่วยขึ้นไปแน่นอนสิบอันนี้นะอันนี้เคสที่สอง สิบแปดหน่วยแต่ตุลาโอ้โหท่านสอบตั้งกุมภามีนาอย่างเงี้ยท่านรอตั้งท่านขอเปลี่ยนนะครับเชื่อเชื่ออาจารย์ อาจารย์ครับ ผมขอเปลี่ยนโอ้โหไกลไป ไม่งั้นผมขอทำรายงานอขอทำรายงานได้ไหมเราถูกส่งไปอบได้ครับ แม้แต่ท่านบอกไม่ไม่อยากทำรายงานไม่อยากอบรมอยากสอบข้อเขียนเขาก็ให้นะฮะ นะครับแต่ยังไม่เคยมีนะครับยังไม่ อาจารย์ยังไม่เคยเจอตัวอาจารย์เองยังไม่เคยเห็น แต่ว่าสามารถขอได้ หมายถึงอะไรฮะให้ไปอบรมแต่ไม่เอาจะขอสอบข้อเขียนก็ได้แต่คนที่ได้รับมอบหมายให้สอบข้อเขียน จะมาขอทำรายงานไม่ได้หรือจะมาขออบรมเนี่ยไม่ได้คือพูดง่ายๆคะแนนต่ำลงไปจะมาขอ ข้างบนเนี่ยไม่ได้ พอเห็นภาพนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าในภาวะโควิด บางวิชาที่ได้รับมอบหมายไปไปเนี่ย สิบแปดหน่วยครับ สิบแปดหน่วยแต่ปรากฏว่าภาวะแบบนี้มันมาอบรมกันแบบ face to face แบบเดิมไม่ได้แล้วเนี่ยฮะ ก็กลายเป็นอบรมออนไลน์หัวข้อเดียวกันอบรมออนไลน์ปรากฏว่าทางสภาวิศวกรชุดที่เขาดูแลเรื่องนี้เขาบอกว่าไม่ได้อบรมออนไลน์ให้เหลือครึ่งหนึ่ง ก็เหลือเก้าหน่วยเท่านั้นเองครับ ถูกไหมฮะอบรมส่วนใหญ่อบรมหนึ่งวันนี่คือประมาณเก้าหน่วยกิตถ้า face to face สองวันก็สิบแปดหน่วยปรากฏว่านี่ก็อบรมสองวันแต่เป็นออนไลน์ แต่ได้แค่ ศูนย์จุดห้า ของจำนวนที่อบรมก็คือเอา ศูนย์จุดห้า คูณ เหลือเก้าหน่วยเก้าหน่วยก็ไม่พอถูกไหมครับ ขอให้ท่านทราบตรงนี้ไว้เลย ทีนี้ประเด็นก็คือท่านจะต้องหาหัวข้ออบรมอื่นที่ไม่ได้รับมอบหมายทีนี้ เช่น เขาให้รับได้รับมอบหมายให้ท่านไปอบรมเรื่องคอนกรีตเสริมเหล็กเนี้ย ท่านอบรมเสร็จเรียบร้อยสองวัน ได้เก้าหน่วยอ่ะไม่พอ ท่านจะอบรมวิชาไหนเพิ่มท่านต้องทำเรื่องร้องขอถูกไหมครับแต่ปัจจุบันไม่ต้องแล้ว ขอให้ท่านไปอบรมวิชาทางด้านเกี่ยวกับโยธาที่ใกล้เคียงเนี่ยเช่น structure theory of structure structure analysis อะไรก็แล้วแต่อย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับ รวมกันได้สิบแปดหน่วยแต่อย่างน้อยจะต้องมีตัวหนึ่งที่เป็นวิชา ที่อาจารย์ให้ไปอบรม แล้วท่านรวมกันได้สิบแปดหน่วยขึ้นไปเนี่ยท่านมายื่นได้เลยครับไม่ต้องมาทำเรื่องเสียเวลา พอเห็นภาพที่อาจารย์อธิบายนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่อยากจะอธิบายตรงนี้อธิบายยาวเลยนะครับ โอเคนะ เข้าใจแล้วนะครับนี่อันนี้ก็เป็นหัวข้อทั่วไปแล้วครับนะครับอาจจะมีหัวข้ออื่นๆแล้วแต่ แต่ในภาวะโควิดเนี่ยนะครับภาวะโควิดช่วงนี้เท่าที่ได้ทราบจากกรรมการหลายท่านที่ท่านพูดพูดกัน ท่านบอกว่าส่วนใหญ่ท่านจะไม่ให้ไปอบรมเรามันลำบาก ในเรื่องของค่า พี ดี ยู ที่ว่า ให้เขียนรายงาน นะครับเราก็มาพูดถึงหัวข้อรายงานกัน ถ้าสมมุติท่านได้ให้เขียนรายงานณปัจจุบันไม่ได้หมายความคะแนนท่านต่ำแบบที่อธิบายตอนต้นแล้วล่ะอาจจะเป็นไปได้ว่า ท่านอาจารย์มองว่าเดี๋ยว ให้ไปอบรมหัวข้อนี้ นอกจาก พี ดี ยู ต่ำแล้ว หัวข้ออบรมที่มีอยู่กะว่าจะเดือนหน้าก็อบรมแล้วเงี้ยพอถึงวันจริงๆปั๊บอ้าวเลื่อนอีกแล้วเนี่ยท่านเสียโอกาส ท่านเสียโอกาสครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ส่วนใหญ่ตอนหลังๆก็เลยรายงานดีไหม แต่การทำรายงานนั้นต้องขอเรียนให้ทราบว่าอาจารย์เขาอยากให้เขียนเป็นลายมือนะครับ เขาอาจจะระบุมาเลยว่าให้ไปเขียนเรื่องนี้นะ เรื่องเสาเข็มตอกเสาเข็มเจาะอะไรก็ว่าไป เรื่องของเอ่อ การออกแบบอาคารต้านทานแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับเรื่องนี้มีอาจารย์หลายท่านก็พูดใน เอ่อ YouTube อะไรท่านก็ศึกษาได้อย่างเงี้ยท่านก็ไปศึกษาแล้วท่านก็เขียนเป็นเขาอาจจะระบุเลยว่าให้เขียนมา อย่างน้อยไม่อย่างน้อยสามสิบหน้า ท่านก็ใส่รูปมาบ้างแต่ไม่ใช่ใส่แต่รูปอย่างเดียวแต่เขียนด้วยลายมือ รูปเป็นรูปถ่ายได้รูปสแกนได้ เห็นภาพนะครับเห็นภาพชัดๆเลยครับตอนนี้ภาพโดยรวม นะครับทีนี้ สมมุติว่าท่านถูกส่งไปสอบข้อเขียนอ่าแสดงว่าคะแนนท่านต่ำมากแล้ว ท่านต้องสอบข้อเขียน การสอบข้อเขียนนั้นอนุญาตให้เปิดหนังสือเป็น Open Book ได้ นำเครื่องมือ ที่ใช้ในการคำนวณเครื่องคิดเลขได้ครับเอาเข้าไป แต่อยากจะเน้นในเรื่องนี้ว่านำหนังสือเข้าเนี่ยไม่ใช่ชีต ตัวอาจารย์เองเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนานมากแล้ว สองปีได้มั้งนะครับ เคยมาปีกว่าเนี่ยนะครับก็เคยมามีคนกำลังสอบแต่เอาชีตมาด้วยไง เจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมเนี่ยเขาก็บอกว่าชีตเข้าไม่ได้ก็เกิดการถกเถียงกันขึ้นพอดีมาไงฮะ เขาก็ตาม อยากจะขอความเห็น เขาบอกโอ้ยมาดูที่ชีตเป็นไงปรากฏว่าชีตก็เป็นเอกสารในหนังสือนะครับเล่มหนึ่ง ก็ถ่ายมาก็เอานะมันมันไม่ได้ถึงนะแต่เจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามหน้าที่เขาเขาคิดว่าหนังสือมันต้องเป็นเล่มไงนั่นเข้าใจนะฮะ อ่าอย่างเงี้ยนะครับเล่าถึงอะไรบางอย่างที่เล็กๆน้อยๆให้ท่านฟังท่านจะได้เข้าใจนะครับ ก็อันนี้เรื่องการสอบข้อเขียนคะแนนข้อเขียนนั้น จะนับคะแนนตั้งแต่หกสิบคะแนนขึ้นไปถือว่าผ่าน นะครับไม่ใช่คะแนนสอบสัมภาษณ์คะแนนสอบสัมภาษณ์ตั้งแต่เจ็ดสิบคะแนนแต่ข้อเขียนนั้นตั้งแต่หกสิบคะแนน นะครับ โอเคนะครับ เอกสารเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเอกสารดังนี้จะต้องยื่นเอกสารคำขอรับอนุญาตผ่านไปแล้วประวัติการนี่ไงที่เดี๋ยวเราจะคุยกันสองกับสามเน้นเลยสองกับสามประวัติการประกอบวิชาชีพวิศวกรรม บัญชีแสดงปริมาณงานรูปถ่ายหน้าตรงสำเนาใบอนุญาต เอาละครับเรามาดูตรงนี้นิดนึงอาจจะภาพเล็กไปหน่อยนะครับ มาพูดถึงเรื่องการกรอกเอกสารละ การกรอกเอกสารนี่เรียนอย่างนี้ครับว่าอันนี้เป็นใบปะหน้าแน่ๆเห็นไหมมีคำว่าเลื่อนระดับอยู่ท่านเห็นไหมครับ อาจารย์ขอใช้ สีอีกสักหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะขีดแล้วมันอาจจะทำให้ดูเด่นขึ้นหน่อยนี่เลื่อนระดับ เห็นไหมฮะ ถัดมาก็เป็นอะไรฮะชื่อ นามสกุล อายุ สัญชาติไทยอะไรก็ว่าไป ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยตรงนี้กรอกที่อยู่ปัจจุบัน ที่ทำการปัจจุบันท่านอย่าลืมเรื่องโทรศัพท์กับโทรสารอีเมลอันนี้สำคัญ นะครับโทรศัพท์โทรสารทุกอย่างท่านกรอกให้ครบนะครับ อ่าโอเคนะครับคุณวุฒิการศึกษาท่านก็ใส่กรอกให้ครบอันนี้ข้อสี่ละข้อห้าได้รับอนุญาตระดับภาคีวิศวกรอันนี้นะครับภาคีวิศวกร สาขาวิศวกรรมโยธา ใช่ไหมฮะงานควบคุมอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ไม่มีก็ slash ไปเลขทะเบียนหมายเลขอะไรครับกรอก ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่สมัยก่อนก็แบบฟอร์มก็จะมีให้กรอกหนึ่งห้าหนึ่งครั้งคือห้าปีใช่ไหมแต่ปัจจุบันรู้สึกก็จะมี ไม่ต้องกรอกตรงนี้ละแต่แล้วแต่นะครับท่านลองไปดู อันนี้ไม่ได้ซับซ้อนแล้วท่านก็ลงชื่อของท่าน อย่ารอจนถึงสี่ครั้งเลยครับนะครับปาไปยี่สิบปีเนี่ยนะครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ มีโอกาสขอขอเลยนะครับตามเงื่อนไขที่ว่าตั้งแต่สามปีขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าถัดไปกัน